สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะมาพบเจอกันกับหวันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้หวันจะมาทำแรนดอมเนี่ยข้อที่ว่าข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับนะคะเร็วๆนี้เป็นเรื่องอะไรกันหนอนะ ขอได้โปรดให้พี่ไพ่นะคะ ได้บอกได้กล่าวนะคะแล้วก็ ดูพลังงานซิว่า เป็นข่าวดีเรื่องอะไรกันนะ ว้าวใบแรกก็ The Lover เลยนะคะ ความสุขสมหวังในความรัก ความสุขสมหวังในความรักแล้วก็เจ็ดเหรียญ ความรักที่ เติบโตเฝ้าคอย นะคะทนุถนอมดูแลกันมาตั้งนานนะคะ แล้วก็ The High Priestess สามไม้เท้านะคะถึงเวลาแล้วนะคะที่ ท่านนะคะจะได้มีโอกาสขยับขยายความสัมพันธ์นะคะบางท่านอาอาจจะเป็นแฟนแล้วตกลงปลงใจแต่งงานกันนะคะหรือว่าบางท่านหรือเพิ่งเจอกัน ถือโอกาสนี้ ขอเป็นแฟนนะคะหรือว่าท่านไหนที่คบกันมาตั้งนานเนิ่นนานก็มีโอกาสที่ จะได้ไปสู่ขอหรือ จะมี อีกฝ่ายมาสู่ขอเราอะไรอย่างเงี้ยจะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นนะคะ พูดคุยในเรื่องที่ดีนะคะ The Hangman นะคะ เรื่องราวต่างๆเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวที่หาทางออกไม่เจอนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เรา ติดชะงักติดอยู่นะคะต่อจากนี้ไปมันมันมันถึงเวลาแล้วที่ เราจะได้รับการปลดปล่อยนะคะ สิ่งไหนที่เคยเป็นปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่กระทั่งเงินทองนะคะที่ บางท่านคืออาจจะมีปัญหานะคะตอนนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะในเรื่องของ การบริหารต่างๆการจัดการต่างๆในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ ให้ให้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะ บางท่านก็อยู่เป็นโสดมาเนิ่นนานเนาะถึงเวลาแล้วที่อ่ากำลังจะได้เจอคนที่ คิดว่าดูแลเราได้นะคะแล้วก็ ไม่ทำให้เราได้โดดเดี่ยว อีกต่อไปนะคะ The Strength Strength ขึ้นมานะคะคุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นมาตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร คุณเป็นคนคิด อ่า พูดจริงทำจริง แล้วก็ทำอะไรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ บางท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆในสายงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะสายงานอะไรก็ตามนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็นหมายความว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญใน ในสิ่งนั้นๆที่คุณทำนะคะ คำพูดของคุณเนี่ยก็เป็นคำพูดที่เฉือนนะคะ เชือดเฉือนคมคายนะคะ เป็นนักพูดที่ยอดเยี่ยม ถ้าเป็นเซลล์ก็เป็นเซลล์ระดับยอดเยี่ยมอะค่ะ อืม เป็นคนที่เวลาได้พูดได้เอ่ยอะไรออกไปอย่างเงี้ย มีคนเกรงใจนะคะ มีคนเคารพนับถือนะคะ ตอนเนี้ยมัน มันถึงเวลาที่ปลดล็อกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าความรักนะคะ ใครที่ผิดหวัง ใครที่ อ่า กำลังคิดมากนะคะ ต่อจากนี้จะมีคนดีๆเดินเข้ามาในชีวิตนะคะ คนเนี้ยอาจจะเป็นเนื้อคู่เราก็ได้นะคะ จากอดีตชาตินะคะ หรือ อ่า คนที่คบกับคุณอยู่ตอนเนี้ย เขาอาจจะเป็นคู่แท้ของเราก็ได้นะคะ ยังไงก็ลองศึกษากันดูนะคะว่า อ่าเคมีเข้ากันไหมหรือยังไงนะคะ แต่แนวโน้มไปในทางที่ดีนะ คือคนคนนี้เข้ามาดีเข้ามาเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเรานะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ เพราะว่าหลังจากที่คุณเจอปัญหาต่างๆมากมาย เช่นความรักไม่สมหวังหรืออะไรก็แล้วแต่ พอคนคนนี้เข้ามาเขามาเติมเต็มในส่วนที่มันขาดหายไปนะคะ ช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือในความสัมพันธ์นะคะ เกื้อกูลกันเกื้อหนุนกันนะคะ ทำให้มีโอกาสนะคะ ไปถึงขั้นพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งได้เลยนะคะ หรือบางท่านที่กำลังคบกันมาเนิ่นนานนะคะ อยากจะตกแต่งอยากจะพูดคุยนะคะ หารือกันในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานนะคะ มีโอกาสสูงนะคะ ที่ เอ่อ ทั้งสองฝั่งจะได้มาเจรจาพูดคุยกันนะ อืม หรือแม้แต่กระทั่ง อ่า ถ้าพูดถึงในเชิงของธุรกิจหรือว่าการที่เราไปติดต่อซื้อขายหรือเป็นที่ดินค่านายหน้าเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับว่าได้ ได้ passion หรือว่าได้ อ่า ค่า เขาเรียกว่าอะไร หวันจะพูดว่ายังไงดีนะ เหมือนกับได้ลงทุนลง เอ่อ ลงทุนนะคะ ร่วมหุ้นกันหลายๆคน แล้วก็ดึงเอาคนที่มีประสิทธิภาพ ดึงเอาคนเก่งๆเข้ามาในทีมอะค่ะ ทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเติบโตขึ้นไปนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคิดอยากจะทำธุรกิจนะคะ ก็จะมีการลงทุนนะคะ ลงทุนนะคะ หรือเป็นแฟนกันเนี่ยแหละ แล้วก็ พากันทำกิจการนะคะ โดยมีการลงทุนกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับ ทำเป็นกิจการขนาดใหญ่อะทุกคน แต่ว่ามีแฟนร่วมด้วย อาจจะมีเพื่อนมีแฟน เพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ช่วยกันบริหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันค่อนข้างที่จะไป ไป ไปได้ดีเลยนะ นะคะ เนี่ย หนึ่งถ้วย บางท่านก็จะได้ความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือว่าบางท่านก็จะมี เอ่อ passion ใหม่ๆเข้ามาทำให้หัวใจเราเนี่ย ไม่ห่อเหี่ยวแห้งเฉาอีกต่อไปนะคะ มีรักใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าความรักครั้งนี้มันถึงเวลาแล้วที่ความรักมันสุกงอม ความรักที่ล้นใจนะคะ อย่างที่หวานบอกอะว่าอาจจะมีการพูดคุยเรื่องการแต่งงานนะคะ อืม อะไรที่มัน อะไรที่มัน ไม่ดี อะไรที่มันแย่ๆ ที่คุณเจอมานะคะ ตอนนี้มันได้จบสิ้นลงไปแล้ว มันจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรที่ ถูกปิดบังซ่อนเร้น หรือว่าอะไรที่เคย ใครเคยทำไม่ดีอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่ต้องไปสนใจต่อจากเนี้ยขอให้คุณ อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่รัก เรื่องใครที่มันคิดไม่ดีกับเราอะค่ะ อันเนี้ยคือมันก็เรื่องของเขาแล้วเนาะ เขาก็จะทุกข์ใจไป ไปด้วยตัวของเขาเอง เขาก็จะเลิก เหมือนกับว่า ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่ตอบโต้เขาอะ ถ้าเราไม่ตอบโต้เขา เขาก็เหนื่อย เขาก็จะพักไปเองนะทุกคนนะ ไม่ต้องไปแบบว่าตามเกมเขามากมายนะคะ ให้เขาพูดให้เขาอันนี้ไป ให้มัน ให้มันสะสมอะ เออ พอเขาเหนื่อย เขาเบื่อ เขาก็เดี๋ยวเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ย ขอแค่เราอย่า อย่าไปใส่ใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันไร้สาระมากๆเลยนะคะ ถ้านิ่งได้นิ่งเนาะ ในช่วงนี้ถ้าสมมุติว่ามีใครมาพูดถึงเราไม่ดี หรือว่า อ่า มีคนติฉินนินทา หรือว่าอะไรขอให้เราเงียบไว้นะคะ แล้วคุณจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ เอ่อ ขาขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ หลังจากที่เจอบางท่านนะคะ เจอมรสุมต่างๆมากมายนะคะ หลายเรื่องมากๆเลยนะคะ หลังจากนี้ค่ะ ที่คุณมาเจอคลิปนี้ สิ่งต่างๆที่คุณเคยเจอค่ะ มันจะเริ่มทุเลาเบาบางลงนะคะ มันจะหาทางออกได้นะคะ มันจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ ไกด์ไลน์แนวทางนะคะ หรือว่า คนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ อาจจะได้เพื่อนใหม่ connection ใหม่ๆนะคะ คนรักใหม่ หรือว่าการ เอ่อ สร้างบ้านใหม่ ดูรถใหม่ อะไรอะ ซื้อที่ดินใหม่นะคะ อืม มันเป็นไปได้หมดเลยนะ ช่วงนี้ นะคะ เนี่ย จะได้มีการเดินทางไปแบบว่า มีการเดินทางไปดูสถานที่นะคะ สมมุติว่า เออ เล็ง เล็งบ้านตัวเนี้ยไว้อย่างเงี้ย ในราคานี้อย่างเงี้ย รู้สึกว่า อุ๊ย อยากได้จังเลย อยากจะ กู้อย่างเงี้ย คุณมีสิทธิ์ผ่านนะคะ มีสิทธิ์ผ่านเนาะ หรือว่าจะทำลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ย ขอให้คุณไปดูหน้างานก่อนเนาะ ขอให้คุณเดินทางไปดูหน้างาน แล้วก็ดูว่า เออ ตรงนี้มันเป็นไปได้ไหม ถ้าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เออ ไม่ควรที่จะไป เหมือนกับว่าไม่ดูแล้วซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปดูหน้างานจริงๆก่อน หรือถ้าเป็นสิ่งของอะไรก็ตาม ขอดูของจริงก่อน ถึงค่อยตัดสินใจซื้อเนาะ ไม่ควรจะใจร้อนนะคะ แล้วซื้อเพราะความชอบอย่างเงี้ยค่ะ ลองพิจารณาลองแบบว่าดู ดูดูไปก่อน ดูหลายๆที่ไปก่อน หรือแม้แต่ อ่า จะทำอะไรก็ตามนะ ขอให้คุณน่ะ ไปเห็นด้วยตาเปล่าก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงมือซื้อ อะไรก็ตามนะ ทุกคน แล้วยังไงต่อคะ อืม ความสำเร็จนะคะ Seven of Wands นะคะ อ่า เป็นในเรื่องของความสำเร็จไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ อันนี้ก็ขึ้น เจ็ด เจ็ด เหรียญนะคะ อันนี้จะมาขึ้น เจ็ด ไม้เท้านะคะ เจ็ด เหรียญก็คือความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงใน ในกับสิ่งที่คุณสู้มาตลอดอะ อืม สู้มาตลอดตอนนี้มันถึงเวลาผลิดอกออกผล มันถึงเวลาที่สิ่งสิ่งนั้นน่ะ มันติดตลาด มันทำให้ทุกคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น นะคะ หรือแม้แต่คุณจะทำอะไรก็ตาม มันเป็นช่วงที่คุณลงมือทำแล้วมันสำเร็จอะ อืม ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ มันเป็นช่วงที่ ที่หวันบอกอะ มันเป็นช่วงที่ขาขึ้นหลังจากที่คุณเจอมรสุมต่างๆมากมาย ก่ายกองนะคะ แต่คุณน่ะโชคดีที่คุณยัง คุณเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่มี มี energy บวกอะในตัวเองอะ ที่ไม่ย่อท้อต่อสิ่ง สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาถึง เนี่ย ถึงแม้ว่าฉันจะนอน ฉันจะไม่เห็นทางออก แต่ฉันก็มี มีอุดมการณ์ มีความหวังนะคะ โคมไฟเนี้ยอาจจะเป็นความหวังของตัวคุณ นี่คือตัวคุณก็ได้นะคะ แม้ในวันที่คุณเจอเรื่องแย่ๆ อย่างเอามือก่ายหน้าผากอย่างเงี้ย คือฉันแบบไปไหนไม่ได้แล้ว แต่หัวสมองฉันยังต้องคิด ยังต้อง ยังต้องหาเลี้ยงตัวเอง ยังต้องมีวิธีการสักอย่างสิที่ทำให้ตัวฉันน่ะ เอาตัวให้รอดได้ ฉันจะต้องไปถึงจุดๆนั้นได้อะ ซึ่งวันนี้มันเป็นสิ่งที่การันตีแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญกล้าตัดสินใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวมากๆเลยในการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่แล้วมันก็ประสบความสำเร็จจริงๆด้วยอะในสิ่งที่คุณทำนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะดอกไม้ขึ้นเต็มเลยดอกไม้ และอันนี้คือแบบว่า ประหนึ่งว่าเราทำอะไรแล้วมันมันเติบโตอะเจ็ดเหรียญอะมันมั่นคงมันจะค่อยๆมั่นคงเรื่อยๆนะคะเหรียญเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะ เนี่ยดอกไม้เนี่ยมันมันมันขึ้นมาแสดงว่าสิ่งที่คุณทำอะมันมาถูกทางแล้วสิ่งที่คุณทำอะมันกำลังจะส่งผลดีกับคุณในอนาคตนะคะอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยนะคะ สู้ต่อไปนะคะแล้วคุณจะพบกับชัยชนะที่แท้จริงนะคะ อืม สิ่งต่างๆอะกำลังจะเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามที่เราเคยคิดฝันไว้นะคะทิ้งนะคะในสิ่งที่ ที่มันไม่ดีต่อใจนะ อะไรที่มันทำร้ายความรู้สึกเรามากๆอะค่ะเรา เราไม่ต้องเก็บมาคิดนะคะเราเดินหน้าต่อไปคุณเห็นไหมคะดวงแสงดาวอะเจิดจรัส เปล่งประกายอะมันมันคล้ายๆกับเป็นชีวิตใหม่ของคุณน่ะ ดวงดาวเนี่ยมันเหมือนเป็นความหวังมันเป็นอะไรที่ The Star อะ คือมันสดใส หมายความว่าคุณคนเก่าเวอร์ชันเก่าจะไม่มีอีกต่อไปนับจากนี้ไปทันทีที่คุณได้เข้ามาพบคลิปคลิปนี้นะคะชีวิตคุณจะเติมเต็มไปด้วย ความสำเร็จนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะเติบโตทั้งด้านความคิดนะคะความสัมพันธ์เงินทองหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างต่างๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆอ่ะคุณในเวอร์ชั่นใหม่นี้กำลังจะมาถึงนะคะเตรียมตัวรับความเฮงความปังได้เลยเนาะทุกคน ขออีกสามใบเห็นไหมคะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเทสิบถ้วยขึ้นมาเลย ความเป็นครอบครัวการเป็นปึกแผ่นการมีเงินมีทองใช้การสมหวังในเรื่องของความรัก การ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตมันไม่มีอะไรที่ดีมากๆแล้วเท่ากับ สิบถ้วยอะทุกคน มันถึงเวลาแล้วอะที่คุณจะต้องได้รับความสุขนั้นสักทีอะนะคะ เพราะความมุ่งมั่นของคุณนะ อืม เนี่ย คุณถึงเวลาแล้วที่ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆนะคะในใน คือมันหมายความว่ามันมันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องได้เฉิดฉายอะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเป็นอิสระพันธนาการจากสิ่งต่างๆคุณมีมีเงินมีงานมีหน้าที่มีทุกสิ่งทุกอย่างมีคนรักที่ดี คุณไม่จำเป็นต้องเอาอะไรแล้วอะทุกวันเนี้ยคุณไม่ต้องไปหลบซ่อนไม่ต้องไปแอบทำอะไรไม่ต้องไปกลัวใครคนนั้นคนนี้ว่าวันเนี้ยคุณเป็นตัวของตัวเองคุณได้ฉายแววของตัวเองออกมาให้สังคมได้รู้ว่าคุณ ฉันคือดาวนะฉันไม่ใช่เป็น เหมือนทุกคนคิดนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันเหมือนกับว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ใครที่แม้แต่คิดอะไรไม่ดีกับเราอะ ที่หวันบอกให้ทุกคนน่ะนิ่งๆไว้นะ นิ่งไว้ ใครจะทำอะไรก็ช่างนะคะ ให้เขาก็เรื่องของเขา ถ้าเขาเบื่อเดี๋ยวเขาก็จะไปเอง ใช่ไหม ถ้าเขาเบื่อเขาจะไปเองนะคะ อืม มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้อความจากนางฟ้านะคะ จะมีอะไรอวยพรให้เราบ้างนะคะ นางฟ้ามีอะไรอวยพรให้ อ่า คนที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ได้รู้บ้างคะนะคะ พรใดของนางฟ้านะคะ อวยพรผู้ที่เข้ามาหน่อยเนาะ หรือว่ามีอะไรอยากจะบอกนะคะ อวยพรว่าเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเนาะเดี๋ยวนะ หวันขออ่านแป๊บหนึ่ง โอเค นะคะ หวันอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่หวันจะ หวันจะแปลให้นะคะ เออ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะ จะได้แบบ คุณจะได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นน่ะ อืม บางท่านนะคะ อ่า มีกำแพงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองลดกำแพงลงนะคะ ลดกำแพงลงไม่ว่าจะเป็น อ่า อะไรดีอะ อาจจะมีวางสเปคไว้สูงนะคะ อาจจะวางสเปคไว้สูง แต่เราลองลดมาตรฐานเรานิดนึงได้ไหม นิดนึงก็ได้นะคะ คุณจะ คุณจะมองเห็นเลยว่า เอ้ย มันยัง มัน มันมีคนคนนั้นนะ บางทีอ่ะเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาก็ได้นะคะ เพราะว่าเราอาจจะเป็นคนที่เพอร์เฟกต์เกินไปใช่ไหมคะ เออ ทำให้เขาอ่ะไม่กล้าเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอถ้าเกิดว่าคุณแบบลองลดสเปค หรือว่าลองทักทายเขานิดนึง หรือว่าแบบ เออ ฉันก็ไม่ได้หยิ่งนะ อย่างเงี้ย เขาก็อยากจะเข้ามานะคะ เผลอๆคนเนี้ยเขาอาจจะชอบคุณมาตั้งเนิ่นนาน แต่เขาไม่ได้แสดงตัวนะคะ เขาแค่คิดว่าคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนดาวอ่ะ เอื้อมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอ่ะก็เหมือนแบบนั่งมองดาวอะไร เราไม่มีวาสนาหรอกที่เราได้ เราจะได้รักกับคุณนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย <chuckles> อืม แล้วคุณก็รู้แหละนะคะ แต่ว่าเขาไม่กล้าเข้ามา อาจจะเป็นเพราะว่าเราหน้านิ่ง เราหยิ่ง หรือว่า แต่ว่าเรา เราไม่ได้หยิ่งนะ คือหน้าเราอาจจะแบบเป็นผู้หญิงแบบหน้าแบบเชิดๆอะ หยิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ย ทำให้ผู้ชายไม่กล้าเข้าอะ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ สไมลี่ให้เขาหน่อยนะคะ เขาจะได้รู้ว่า เออ เราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ เราเป็นคนที่ friendly นะ ถ้ารู้จักเราแล้วอะ เราเป็นคนที่ น่ารักคนหนึ่งเลยนะ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ทุกคนน่ะกล้าเข้ามานะคะ ไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้หมายความว่าเป็น เป็นแฟนเท่านั้นนะคะ ผู้คนรอบข้างด้วยที่เขาไม่กล้ามาพูดกับเราเนี่ย เพียงเพราะแบบว่าเขาอาจจะคิดว่าเราหยิ่ง เรานู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนหยิ่ง เราเพียงแค่เป็นคนที่หน้าตาเราเป็นอย่างนั้นเฉยๆนะคะ แต่พอถ้าคุณเป็นฝ่ายที่จะยิ้มก่อนหรือทักทายเขาก่อนน่ะ คนรอบข้างอะเขาพร้อมที่อยาก เขาอยากที่จะมาคุยกับคุณอยู่แล้วนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าหรืออะไรก็ตาม ลูกน้องอะไรก็ตามนะคะ อืม เขาอยากมาคุยกับเรานะคะ มันเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในการสร้างสัมพันธภาพใหม่ๆนะคะ อืม อะไรที่มัน ที่มัน ที่มันติดอยู่ในใจเราอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ในเมื่อถ้าเกิดว่าเราได้ อ่า บางท่านน่ะ คือเหมือนกับมีปัญหาทางเรื่องครอบครัวมา อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย คือปัญหาของคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าใบเนี้ยมัน มันตีความหมายเหมือน อาจจะเจอความรักที่ไม่ค่อยจะแฮปปีเท่าไรนะคะ อืม ลองไปอยู่กับพ่อแม่ ลองไปอยู่กับคนรอบข้างเพื่อนๆดูนะคะ เผื่อท่านจะ บางท่านนะคะ เจอเหมือนที่หวันวันเนี้ย หวันบอกว่าเรื่องดีอะไรที่จะเกิดขึ้นใช่ไหม แล้วบาง บางท่านน่ะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัว ลองไปปรึกษาพ่อแม่ ปรึกษาผู้ใหญ่ดูนะคะ บางทีพ่อแม่หรือว่าผู้ใหญ่ของเราอ่ะ เขาอาจจะเข้ามาแนะนำว่า เออ ลองทำแบบนี้สิ ลองเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้สิ แล้วเราจะหาทางแก้ไขปัญหานั้นน่ะได้เนาะ ลองไปปรึกษาผู้ใหญ่กว่านะคะ เชื่อเถอะว่าผู้ใหญ่ของเราคนเนี้ยที่เราไปปรึกษาเนี่ย เขาพร้อมเสมอที่จะคอยแก้ปัญหา คอยแก้ไขปัญหาให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม คนคนนี้ที่อยู่ข้างเราอ่ะ อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าคนในครอบครัวพี่ป้าน้าอาอะไรคนเนี้ย หรือแม้แต่หัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานที่อาวุโสกว่า เขาพร้อมที่จะรับฟังปัญหาเรา ขอเพียงแค่เราอะไปปรึกษาเขา เขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษาเราอยู่แล้วนะคะ บางทีเราก็กลัวใช่ไหมว่า เอ้ย ไม่อยากเอาปัญหาเนี่ยไปให้ครอบครัว ไม่อยากจะเอาสิ่งที่มันไม่สบายใจไปให้ครอบครัว บางครั้งอ่ะ ครอบครัวเราอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ว่าครอบครัวกำลังรอคอยปัญหาจากเราเพื่อเขาอ่ะอยากที่จะมาเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับเรานะคะ เพียงแค่เราเอ่ยปากขอความช่วยเหลือแค่นั้นแหละ เขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษา เขาจะพร้อมที่ให้คำตอบและทางออกที่ดีสำหรับคุณเสมอเนาะ โอเค วันนี้ก็ มีสิ่งดีๆมากมายนะคะ ถ้าใครมีปัญหาก็ลองเนี่ยลองไปปรึกษาคนที่เป็นผู้ใหญ่ดูนะคะ เขาพร้อมเสมอที่จะแนะนำคุณนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อย่ากลัวนะคะ อย่าคิดไปเองเนาะ บางครั้งบางทีในสิ่งที่เราคิดไปเองมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดก็ได้นะ ทุกคนเปิดใจให้มันกว้างๆนะคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอให้รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ ไว้มาเจอกันคลิปหน้าหวานจะมาทำเรื่องราวอะไรนั้น เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หวานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย